วัดหนองแขม วันนี้สารทไทย แต่แถววัดหนองแขมนี่ก็จะเป็น คนลาว ลาวเวียงจันทร์ มันก็เลยเหมือนไม่ใช่ประเพณีของเขา คนไทยน้อย ก็เลยรู้สึกว่าการทำบุญในวันนี้คงจะคนน้อยเนาะ แต่ละแห่งคงจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นแถวจังหวัดอยุธยาหรือ สิงห์บุรีสุพรรณนี่ก็ กายศาสตร์จะเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นอาหารที่ตั้งถวาย วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ปกติแล้วก็ได้สารทไทยนี่ถ้าไปตามวัดทางภาคกลางคนจะเยอะมากแล้วก็กายศาสตร์สมัยก่อนก็จะกวนกันเป็น กระทะกระทะใหญ่ๆแต่สมัยนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี คนก็เลยห่างวัดไปหน่อย สวัสดีค่ะคุณยาย นี่แหละอยู่ในธรรมะมาทุกวันพระเลย คนน้อยนะวันนี้สารทไทยคนน้อยเนาะปกติคนเยอะเนาะ
บ้านนี้ไม่ใช่คนไทย
แถวนี้คนลาวเยอะ <laughs> จะ
บ้านนี้ไม่ใช่คนไทย
ถ้าเป็นภาคกลางนะแถวสุพรรณสิงห์บุรีนี่สาดเต็มเลย
แล้วคนก็เปิดวัด
กินอะไรหนูน้อย
อะไรครับ
มัมมัม แถวหนองแขมนี่ก็จะเป็นลาวเวียงเยอะ กายศาสตร์ วันพระนี่ก็คงจะน้อย อ้าว สวัสดี สวัสดี อันนี้บวชด้วยกันหลายวันพระแล้ว อันนี้ก็คืออาหารที่เราเตรียมมา คือ เรามาอยู่ บ้าน คนอื่นเขา คือไม่ใช่บ้านของตัวเอง อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่บวชด้วยกัน รักษาศีลอุโบสถทุกวันพระนะคะ ก็เลยได้คุยกันบ้าง ก่อนที่เราจะทำอะไรทุกครั้งเราก็ สมาทานศีลห้ากันนะคะ สำหรับวันเข้าพรรษาปีนี้ ยายก็ได้ มาอยู่ที่วัดนี้ วัดนี้เขา ไม่เหมือนวัดที่เราเคยอยู่ก็คือ คนที่จะมารักษาอุโบสถศีลจะต้องมา ก่อน6 โมงเช้า เพราะเราจะต้องรับศีลประมาณ6 โมงเช้า เจ้าอาวาส ท่านก็จะนัด ประมาณนี้ เราก็จะรับศีลก่อนใครเขา พระที่เราเห็นนี้มีอยู่ 19 องค์ องค์ใหญ่ก็คือมีพระแก้วมรกตซึ่งอยู่ ต้น แถวเลยนะคะ ซึ่ง พระอาจารย์เจ้าอาวาส ท่านก็ไม่ค่อยขัดศรัทธา คือใครจะเอา พระพุทธรูปอะไรมาถวายท่านก็จะ รับเอาไว้ ก็เลยมีพระเยอะ
อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต
วันนี้พระครู วาปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองแขมก็ได้เทศนาเกี่ยวกับเรื่อง การทำบุญ แบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนหนึ่งก็ใช้หนี้ เก่า อีกส่วนหนึ่งก็ใช้หนี้ใหม่ อีกส่วนหนึ่งก็ ถม เหว ก็คือกินทุกวัน อีกส่วนหนึ่งก็ เก็บเอาไว้เป็นบุญ ไว้ชาติหน้าก็คือการทำบุญ แล้วก็พูดถึงสมัย พุทธกาลซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสาร ท่านได้ทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศ ก็มีเปรต ที่เป็น ญาติของท่านมา ร้องขอส่วนบุญ ก็เลยกลายเป็นต้นกำเนิดของการ กรวดน้ำมาจนถึงปัจจุบันนี้
แล้วเนี่ย เราจะใช้แบบไหนอย่างไรบ้าง ตามหลักความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็คือให้ใช้จ่ายทรัพย์นั้น เมื่อมีทรัพย์แล้วที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานแรงกายของเรา แบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งใช้หนี้ใหม่ ส่วนที่สองใช้หนี้เก่า ส่วนที่สามทิ้งลงเหว ส่วนที่สี่ฝังดินไว้ เอาไปทุกภพทุกชาติประมาณเหมือนเงาตามตัว เราไม่เรียก เราไม่เอิ้นเราไม่บอกมันก็ไปตามเราอยู่ตลอดเวลา นี่คือบุญกุศลหรือนามธรรมที่เราทำไว้เรียกว่า ฝังดินไว้ในพระศาสนา จะมากหรือน้อยไม่เป็นไรอยู่ที่เจตนา ทีนี้นะ เราทำอย่างนี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้แบบทรัพย์ทั้งสี่
อันนี้ก็เป็นพระอุปคุตนะคะ พระพุทธรูป ในวิหารเล็กๆนี่ก็เป็นหลวงพ่อดำ แล้วก็มีพระพุทธเจ้า อันนี้ยายก็มา ข้างหลังวัดนะคะซึ่งก็เป็นโบสถ์ ซึ่งก็ใหญ่ปานกลางแล้วก็สวยงาม แล้วก็เก็บภาพหอระฆังมา ให้เพื่อนๆดู เจ้าอาวาสวัดนี้ท่านขยันมาก สวดมนต์ทั้ง เช้า กลางวันก็มาสวดแล้วก็นำนั่งสมาธิ เย็นท่านก็ขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดด้วยกัน สำหรับวัดนี้ก็อยู่ท่าแค ลพบุรีนะคะ จะมีปริวาสก็ประมาณเดือนพฤศจิกาใครสนใจก็เชิญเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็คงจะ เก็บภาพเอาไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอ ฝาก สิ่งดีๆเอาไว้ ในใจของท่าน สำหรับสาธุ Channel เอาไว้พบกัน อันนี้ยายก็เก็บ ภาพ ว่าวัดนี้ใกล้ๆกับโรงเรียน แล้วก็บริเวณจะกว้าง ก็ มองเห็นบริเวณต่างๆรูปปั้นพระ ใครที่เข้ามาก็ส่งมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็คงฝากไว้แค่นี้นะคะจากสาธุ Channel สวัสดีค่ะ